สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meaw reviewbook นะคะ กับนิยายแปลเรื่องหลังจากถูกส่งเข้าไปในหนังสือ ผมก็รับเลี้ยงตัวร้ายนะคะ อันนี้แปลโดย จี อาร์ เอ็ม ดับเบิลยู ดี แซด เก้าสิบแปด นะ เราน่าจะอ่านอย่างเงี้ยมันน่าจะสะกดเป็นคำไม่ได้นะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องย่อก็คือเฉินอี้ตื่นขึ้นมาเขาก็ได้รู้ว่าตัวเองได้เข้ามาอยู่ในนิยายเลือดสุนัขไร้สาระ วันหนึ่งคนรับใช้ของเขาก็ได้พาตัวร้ายในวัยสิบขวบมาหา ซึ่งก็จะมีคนติดตามอ่าน สามพัน กว่าเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยมีไปแล้วนะคะ สี่สิบสี่ ตอนนะ ได้ยังไม่จบนะคะ อ่า สี่สิบสี่ ตอนเนี่ยคือตอนที่อัปเดตนะ แต่ว่าเรื่องตอนที่เขาอัปเดตใหม่จริงๆก็คือตอนที่ สี่สิบสอง นะคะ Cool Shooter นะ อันนี้เป็นนิยายแปลจีนนะคะ เราก็มาดูที่แนะนำข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะ ก็คือเรื่องนี้มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า After being transported น่าจะ transported นะคะ เอ่อ into a book I adopted the Villain นะคะ ผู้แต่งก็มาชื่อจีนเลยจ้า <laughs> เราไม่สามารถอ่านได้นะคะ ข้ามไปนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องนี้ถ้าโดน แอล ซี นะคะ เขาก็จะลบไปนะ เราก็ภาวนาให้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่โดน แอล ซี นะ เพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกจริงๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องย่อนะคะ บทนำแบบเต็มนะ ก็คือเมื่อเฉินอี้ตื่นขึ้นมา เขาก็บังเอิญเข้าไปในนิยายของนักเขียนเลือดสุนัขไร้สาระ ในนิยายเขาเป็นคนไร้ค่า พ่อแม่ตาย คู่หมั้นของเขาหนีหายไป เขาเดินไม่ได้ ได้แต่นั่งวีลแชร์ เขาอยู่คนเดียวในคฤหาสน์ที่มีพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางฟุตนะคะ ต่อมาเพื่อการแย่งชิงนางเอกนะ ตัวเอกหญิง เขาก็ได้จบชีวิตลง เพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาเอาไว้นะคะ เขาจำเป็นต้องอยู่ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เน้นบทบาทการสนับสนุน ใช้เวลาไปกับการมีชีวิตที่หรูหรานะคะ ผลก็คือในวันหนึ่ง คนรับใช้ของเขาพาตัวร้ายในวัยสิบขวบ ที่มีหน้าตา เอ่อ ที่หน้านะคะ มีรอยฟกช้ำ และพูดว่า นายท่านนี่คือเด็กกำพร้าจากตระกูลถังขอรับ เฉินอี้ หมดคำจะพูดนะคะ จึงตัดสินใจรับเลี้ยงตัวร้ายน้อยไว้ และเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาเองนะคะ แล้วก็สิบปีต่อมา ตัวร้ายผลักเฉินอี้ไปที่กำแพง ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เฉินอี้ ใครกันที่นายพูดถึง ตัวร้าย ยายผู้หญิงที่เข้ามาล่อลวงคุณเมื่อคืนที่งานเลี้ยง เฉินอี้หมดคำจะพูดอีกแล้วนะคะ ตัวร้ายก็เลยบอกว่าผมจะไปฆ่าเธอ เฉินอี้ก็ได้แต่พูดว่าลูกชาย นั่นคือตัวเอกหญิงที่นายลืมที่ทะเลสาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพูดคุยกับคนแปลนะคะ เขาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แล้วก็เขาก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีคนอื่นแปลเรื่องนี้ไปหรือยัง เรื่องนี้แปลสองที่นะคะ ก็คือในเด็กดีแล้วก็ Read Alike มี Twitter อันนี้เลยนะคะ เผื่อใครจะเข้าไปทวงนิยายนะ <laughs> ซึ่งเราไม่ค่อยได้เล่น Twitter นะคะ ใครที่อ่านนิยายเรื่องนี้ติดงอมแงมก็ไปทวงได้นะคะ ทวงเผื่อเราด้วย โอเคค่ะ กลับไปที่หน้าหลักกันดีกว่าเนาะ ที่หยิบนิยายเรื่องนี้มาแนะนำนะคะ เพราะว่ามัน มันก็เป็นนิยายแนวตายแล้วเกิดใหม่อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกนะ พล็อตเรื่องก็ตายเกิดใหม่อยู่ในนิยาย ก็ดูเหมือนจะเป็นพล็อตซ้ำๆใช่ไหม เลี้ยงตัวร้ายก็ ก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะ แต่เรื่องนี้ตัวร้ายค่อนข้างจิตในระดับหนึ่งเลยนะ เออ <laughs> ตัวร้ายค่อนข้างจิตในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ก็มีมุมที่น้องน่ารักนะคะ แต่ถ้าใครเบื่อแนวตายแล้วเกิดใหม่ก็ข้ามเรื่องนี้ไปได้นะ โดยส่วนตัวเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่เราแนะนำให้ไปหาอ่านกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เบื่อแนวตายแล้วเกิดใหม่นะนะ <laughs> ยังไงก็ฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ <laughs> เหมือนเราไม่ค่อยมีสปอยเนาะ เพราะว่านิยายแนวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครอ่านไปซ้ำแบบบ่อยๆก็อาจจะเบื่อได้นะ เราก็เลยแค่เอามาแนะนำเฉยๆ ถ้าใครอ่านแล้วมีเรื่องอยากพูดคุยอยากคอมเมนต์หรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเมนไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากตัวไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย